นอกเหนือจากเรื่องการเรียกขวัญข้าวตามพิธีกรรมของชาวกะเหรี่ยง อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ชวนไปดูภาพของกองทุนข้าวกันบ้าง เป็นกองทุนข้าวปันสุขนะคะ ต้องบอกว่ากองทุนข้าวกองทุนนี้สร้างความสบายใจให้กับคนที่มีรายได้น้อยที่อำนาจเจริญค่ะ หมุดนี้คุณพงเทพบุญกล้านักข่าวพลเมืองที่นั่นปักหมุดรายงานจากบ้านหนองทับม้าอำเภอเสนางคนิคมนะคะคุณพงเทพย้ำบอกโหนี่เป็นภาพที่มีการทำบุญร่วมกันเป็นภาพการนำข้าวมาร่วมกันแล้วกลายเป็นกองทุนข้าวปันสุขเป็นกองทุนข้าวที่แก้ไขปัญหาปากท้องและความยากจนให้กับคนอำนาจเจริญค่ะ กองบุญข้าวจากความร่วมมือครั้งนี้ชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เขาระดมข้าวเปลือกจากผู้ที่มีจิตศรัทธานำมาร่วมบุญกันนะคะคนละนิดคนละหน่อยค่ะจนได้ข้าวเปลือกมาตั้งต้นกองบุญกว่าหนึ่งตันภายในงานมีการถวายเพลพระการสู่ขวัญข้าวเพื่อเป็นสิริมงคลตามวิถีชาวอีสานก่อนจะเอาข้าวขึ้นเล้าหรือว่าไปเก็บในยุ้งสางค่ะแล้วก็มีการเสวนาออกแบบการทำงานแก้จนร่วมกัน หลังจากนี้เขาจะดำเนินการขอซื้อข้าวเปลือกในราคาที่เป็นธรรมจากชาวบ้านเข้ากองบุญเพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วก็จะมีการออกแบบบริหารจัดการกองบุญซึ่งหวังว่านี่จะเป็นโมเดลนำไปสู่การแก้ปัญหาความยากจนโดยมีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีหน่วยงานในพื้นที่ชาวบ้านร่วมกันเก็บข้อมูลผ่านงานวิจัยควบคู่ไปด้วยค่ะ
เอาข้าวเอา ผลผลิตมารวมกันเป็น กองบุญไว้เพื่อจะให้กับผู้ที่ไม่มี นาผู้ไม่มีข้าวนะครับสามารถที่จะหยิบยืมใช้ ข้าวที่อยู่ในกองบุญข้าวนี้ได้นะครับโดยมีคณะกรรมการรับผิดชอบในการบริหารจัดการ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการหนึ่งที่สังคมและชุมชนจะได้ช่วยเหลือกันนะครับเป็นกองบุญข้าวกันครับผม
งานที่เราทำมาบนหิ้งทั้งหลายแหละจะต้องระดมลงมาสู่ชุมชนสู่พื้นที่ให้มากที่สุดภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนตั้งแต่ส่วนราชการภาคประชาชนประชาสังคมจนไปถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของปัญหาจริงๆนะครับก็ลงมือทำงานในพื้นที่มากขึ้นเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องบูรณาการความร่วมมือทั้งหมดเพื่อแก้ปัญหาให้ได้ตรงจุดจริงๆนะครับ
ไปต่อกันที่สถานการณ์ในช่วงโควิด สิบเก้า